สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ออกไปปลูก โอ้ ปลูกต้นมะม่วงต้นยางนาต้นบักสมมงพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ครับ พี่น้อง ซื้อมา ทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนะครับผมเป็นเงินสี่ร้อยยี่สิบบาท ปลูกต้นมะม่วง โอ้มีแต่คนท่วงแถวออกบ้านซื้อกระไร ครับนี่บักม่วง สี่ต้น ยางนาหาต้นพี่น้องเอามาเสริมแล้วก็บักสมมง โอ้บรรยากาศที่นี่ครับ เลี้ยวเข้าไปเลย ปลูกสิบต้นพี่น้องสิบสิบเอ็ดต้น ให้คลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผม ไอ้เราไปติดตามพี่น้องว่าปลูกหม่องยังไงอะไรยังไงเนี่ยหลายๆหม่องครับ ต้นแรกครับใส่ยางนาก่อนพี่น้องต้นนี้มันตายเขาเอามาเสริม นะครับผมปลูกยางนาก่อน ติดอยู่ดอกเนาะ ซุ่มดีต้นใหญ่ดีป่ะชุดนี้ ผม เกิดงามเด้อ ปลูกของที่บ้านสวนครับพี่น้อง กดลงนะ คือเอ็นยังไง
สถานะว่าคำมัน
นั่นบ่
โอ้เวลามันใหญ่สุด
แรกครับผมเอามาเสริม จะต้องดูบ่
เอา
เอาต้นแรกครับผมเอามาเสริมต้นนี้ โอ้นี่ติดบ่นี่สลัน ต้นหนึ่งอ่ะ โอ้หอยยังหักนี่
ค่อยละ
ที่
มันบ่ติด
บ่ติดดอกเนาะ เสริมต้นนี้อีกครับ ปลูกไรมาแล้วครับพี่น้อง ต่อมาจากหม่องเก่าแล้วครับนี่ ยัง มันสูงโพด ไอ้รุ่นนี้สูงกว่าเก่าเลยพี่น้อง สูงกว่าเก่าเลย เอามาปลูกซอยนะครับ แล้วต้นหมกม่วงกับต้นหมกสมม่วงพี่น้อง อย่างนั้นอีกต้นหนึ่งขุดไปแล้วครับ ไปปลูก มีหมกม่วงเลียดมีหมกม่วงน้ำดอกไม้ มีหมกม่วงขมิ้นสีทองสองต้น เสริมต่อไปอู้แล้วพี่น้อง เสริมต่อกันไปแล้วพุ่นแล้วครับ เรื่อยๆไปพี่น้องค่อยๆทยอยปลูกไปนะครับ ใส่อย่างน้ำอีกต้นนี้กันพี่น้อง ต้นนี้ตรงนี้นะครับผม ไปไว้ตะกิบเฮ็ดนี่ครับ พูด มาในสุดดอกแต่ว่าสิเสริมบักม่วงเสริมหยังแน่ไปนี่ ค่อยๆปลูกไปทีละนิดละน้อยนะครับผม ค่อยๆเสริมไปนะครับโอ้น้ำเต็มสระแล้วพาไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องครับ จะพาไปดูครับ ต้นสุดท้ายฮอดนี้พี่น้องครับ อันนี้จะเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ม่วงแรดนะครับ ยอดมันนี่สามต้น ต้นหนึ่งไปแทนเขาอยู่พูนแทนเขาอยู่หันต้นหนึ่งมันตาย เหลืออีกไม่น่าเกินห้าหกต้นนะครับผมฟังนี่ อ้าวไปเดี๋ยวมาน้ามือหนึ่งพี่น้องเพิ่น นางขางเพิ่นมาใส่ท่อให้ย่างดีเลย โอ้ดีตัวละนี่ ปลูกเมื่อกี้ครับสามต้นนี่ แต่พวกนี้ติดไปเลยครับ ติดหมดเลย นี่ปลูกก้อน ก้อนหนาสามสี่เบิดเพิ่นมาใส่ท่อให้ว่ะพี่น้อง มีใส่ท่อให้ย่างดีเลย พูด ทำไรลงนี่ เต็มเลยพี่น้องครับบาด เต็มเลย ท่อหนาซี่เลี้ยลันเนี่ย ท่อหนาซี่นึงว่ะ คุณนะทั้งคุณกันล่นไปมันจะออกคุณเนี่ยพี่น้องมันเนี่ย เขานี้ออกคุณบัดนี้ ให้นี่ของเพิ่นนะ ผมมาจะมาใส่อยู่แล้วบัดนี้ผมบ่ได้ออกมาหลายฝนตกสมือหลายบ่ได้ออกมาที่นี่ เราเลยมาใส่เองมั้งเจ้าของนาพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปใส่อยู่หัน ท่อนึง ให้มันออกคุณสินะ เพิ่นมาใส่ให้ก็คือว่าโอเคพี่น้อง เพิ่นมาใส่ให้แล้วฝั่งนี้นะครับ คือว่า ซอยกันใส่ไป โอ้เมื่อยจะของเขาเดี๋ยวเลี้ยต้นบักสมมงต้นหนึ่งพี่น้องอันนี้ติดเบิดแล้วผมว่า ติดหมดเลยนะครับ คุณนะมันไหลมาอีกอะ หล่นจากนี้ ปืดไปหันมันจะค่อยแล้วคุณมันจะหลันลงสาก่อน หลันลงสาก่อนแล้วขันหล่นนี่ลีมันจะขามออกไปหันช่องนั้นพี่น้อง ขันหล่นนี่ลีมันจะขามไปทางนั้นนะครับ นี่ห้างโหดเดี๋ยวหาข้าวมาใส่คนกัน แรกเขาปลูกข้างๆไว้แล้วพี่น้อง นี่ต้นนี้ผมแทนนะที่ว่าหัวกัดนะพี่น้อง ผมเอามาใส่แทนแล้ว อันนี้จะเป็นขมิ้นสีทองม่วงขมิ้นสีทอง เอาออกเลยนะครับมันแห้งแล้ว ต้นนี้ก็ล้อรุ่นอีกพี่น้องเอ้ยจะกี่ติดบ่ติดก็ค่อยค่อยเบิ่งกันไปแล้วกันตัวนี้ ติดก็สิได้เปลี่ยนนะพี่น้อง ติดคือต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ไม่ติดคือเปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับตรงนี้ สองตัวนี้ติด ฟังนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังนี้กันพี่น้อง งมนี่ติดอยู่ งม นี่ งม งมนี่แตกแล้ว โอเค ข้าวโอเค ชื่นดีอยู่กับข้าวนี่ โอ้ พาไปเบิ่งน้ำพี่น้อง ตกซุมือเลยมื้อนี้ก็ตกในยามเว้นเมื่อกี้ กี้ก็ตก แผ่บารมี ต้นเนี่ย โอกาสติดน่าจะมีพี่น้อง ผมไปซื้อมาเปลี่ยนเบิดแล้วพี่น้อง ประมาณสิบต้น ต้นนี้น่าจะติดอยู่ ติดอยู่ มีติดอยู่หกพร้าวก็โอเคซื่นดี เอาพร้าวตัวนึงซื่นดี ตัวนั้นซื่นดีอยู่พี่น้อง นี่ มีม่วงทางนี้โอเคติดไปแล้ว น้ำล้นกันพี่น้อง ปลาที่เขานี่แล้วสลันเลย ปลาเข็งอ่ะ เข็งเขาอ่ะ ขันบ่ออกไปพุ่นอ่ะ น้ำไหลเข้ามานี่ใส่สานี่พี่น้อง ถ้าถ้าล้นสานี่ก็คือดันออกนี่อย่างเดียว ถ้าล้นสานี่ อันนี้ผมปล่อยไปให้ทางนางเขาอยู่แล้วว่าหมองใต้ปลายังจังเลยนี่ คือผมปล่อย หันมันล้นคือคือคือสาผมเต็มแล้วพี่น้องถ้าสาเต็มเนาะ ถ้าสาเต็มก็คือมันจะล้นออกนี่ ท่านนี่วางทออยู่พี่น้อง ทอหนึ่งหน่อยโพดผมมาลองวางซื้อเด้อตัวนั้น หน่อยถึงสั่นผมจะเอาทอใหญ่มาใส่ ป่าอยู่นี่ผมลงเล่นๆจากบ้านผมมานั่นสามร้อยตัว น่าจะตกไก่เบิดแล้วล่ะบ้านนี้ <laughs> เขาจะออกมาเบิ่งสองมือเลยพี่น้อง อยู่กับมันอยู่นี่ไปครับ แพร่กันมันแพร่ไป มันนี่แหละครับ คือท่อน้ำเพิ่นก็ไหลอยู่พี่น้อง ไหลด้านก็จะขาดที่ผมว่า โอเคอยู่นะครับพี่น้อง ผักบุ้งงามแท้ ผักบุ้งงามแฮง ผักบุ้งงามแต่ตลาดเก็บไปกินได้นี่ งามดีวะ ต้นใดบ่ติดก็เอามาเปลี่ยนใหม่เบิดแล้วพี่น้องเอาพวกแก้วขมิ้นพวกหยังมาลง โอ้ติดอยู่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  ติดอยู่ติดอยู่ตัวนี้ติดอยู่ โอเคอยู่พี่น้อง รอถ้ามันแข็งแรงขึ้นแล้วล่ะ ว่าถ้ายังบ่มาซูนมันอีกมันก็ติดแล้วแล้วล่ะ ข้าวใส่ใบกะ ที่ต้นถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวจะเพิ่มจักสิบต้นพี่น้อง ย่างละสิบก่อน รอบหน้าพุ่นละ เก็บเงินเก็บทองก่อนพี่น้อง ต้นโซ่ลงหัน ออกจากท่อนั้นมาใส่ท่อนี้ ไหลเข้านี้ ล้นก็จะไหลออกหัน ล้นก็จะไหลออกหันได้บัดนี้ ล้นล้นจากสานี่เขาคนละ คนไม่อยู่หรอกว่า คนบ่มาก็ดีไป <laughs> อ่ะ รอรุ่นเดี๋ยวต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพักบุ้งบ่ พักบุ้งบ่ ใส่บักหนีบ่ต้นหมงบ่ นี่ไหม เราเลาะบ้านจากของนะ แม่น ใส่เหนียวเนาะ เดี๋ยวไปเอามาใส่กัน บรรยากาศที่รถกลับพี่น้องบรรยากาศที่รถกลับนะครับ รถกลับออกมาแล้ว โอ้โหมาหนีแล้ว นี่ ยังอีกบ่เกิน หาต้นนะครับ นี่คนนี้สักร้อยหนึ่งหนักอย่างน้านะพี่ โอ้โหวิวสุดยอด น้ำไหลตัดตัดออกคุณ ไอ้ลูกสายให้เต็มก่อนตอนนี้ครับ เขาเอามาเสริมเฉพาะหมองรถติดแล้วเขาก็เสริมต่อไปไปกินเห็ดพี่น้องเห็นตะวันเห็ดออก ยังไงเนี่ยติดไปแล้ว นะครับ ลูกค้าฟังนี่ปลูกน้อยหนึ่งนี่ นี่ละ อ่ะ โอเคครับผมพี่น้องครับผมคลิปนี้เป็นคลิปปลูกต้นไม้ที่บ้านสวนโคกหนองนานะครับผมเพิ่มต้นไม้อีกวันนี้สิบเอ็ดต้นนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกผู้สุคนที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิป อ่ามาให้เบิ่งเรื่อยๆคลิปหาอยู่หากินคลิปอ่าลงลงทาคลิป เหตุงานเหตุการณ์ประชิละพี่น้องครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนลขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ